หลุดโอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> ได้แล้วโอ้โห ไซส์ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โหไซส์เบลอเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่แล้ววันนี้แหละมันอยู่แน่ ตัวนี้แหละ โอ้โหไซส์ เป๊ะเลยครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกท่านครับวันนี้ก็นะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FAHSANG FISHER นะครับ นี้เราก็ ช่วงโควิดนะครับไปไหนไม่ได้นะฮะ เราก็จะมาตกแถวบ้านนะครับ ยังไงก็ช่วงนี้ก็ดูแลรักษา สุขภาพตัวเองกันทุกท่านด้วยนะครับก็ระวังระวังด้วยครับไปไหนมาไหนนะครับพยายามใส่แมสนะครับเชื่อผมว่าใส่แมสเพราะจากประสบการณ์ คือผมไม่ได้เป็นเองหรอกแต่ ที่อยากจะเล่าก็คือบางคนนะครับใส่แมสทั้งวันนะครับแต่ไปนั่งกินข้าวกับเพื่อน นะครับนั่นแหละครับติดตอนนั้นเลยเพื่อนเป็นโควิดนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็ไม่ได้ใส่แมสซึ่งตอนกินข้าวเราไม่ได้ใส่แมสอยู่แล้วถูกต้องไหมครับนั่นแหละครับเป็นตอนนั้นเลยครับ ยังไงก็เชื่อผมครับพยายามช่วงนี้เราต้องอยู่ให้ห่างๆนิดนึงนะครับ ใส่แมสนะครับ อ่ะมาเรามาตกปลาดีกว่า เหยื่อที่ผมใช้ก็นะครับกบยาง Fishing Easy นะครับ Gen หนึ่งนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท นะครับสั่งซื้อได้ที่เพจ Fishing Easy หรือตอนนี้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปร้านออนไลน์ก็มีขายแล้วนะครับลองลอง หาดูซื้อกันได้นะครับใช้งานดีจริงครับ เอาไปเราตามชมกันดีกว่า หลายตัวเว้ยเฮ้ย กัดอยู่ข้างในเลยเว้ย น้ำกระเพื่อม น้ำกระเพื่อม นี่ครับท่านผู้ชมอื้อหือ อื้อหือ โอ้โหใช้ไปเลยเลยครับ ยกเลยนี่โอ้โห นี่ครับมันไล่กัดอยู่นานแล้วครับ โอ้โห มิดคอเลยครับนี่ นี่ครับ กบยาง Fishing Easy ครับตัวมันจะเร็วๆไปหน่อยนะครับ ผอมนิดนึง นี่ครับกบยาง Fishing Easy เข้าไปเต็มคอเลยครับ อืม นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่แล้ววันนี้แหละมันอยู่แน่ ตรงนี้แหละ ต้องดึงสายตึงไว้นะครับ นี่ครับ มาแล้ว เดี๋ยวผมจะยกลอยมาเลยนะ อุ้ยสายเกือบขาด นี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ไม้เดียวเลยครับมันกัดอยู่ข้างในนู้นนะครับ นี่ครับกบยาง Fishing Easy ครับ สายเมื่อกี้ลูดไปที โอเคอยู่ไม่เป็นไร นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โหไซส์ ไปเลยครับ นี่ครับ เฮ้ยมันเหมือนมันเหมือนมันเคยโดนเบ็ดมาด้วยแล้วมั้งเนี่ย นี่นะครับ ทำไมปากมันแปลกๆ โอ้โหไซส์บึ้มเลย ประมาณ เจ็ดแปด ขีดได้นะครับ เกือบโลนะครับ งัดข้ามเลยนะครับ วันนี้คือใช้คันแข็งนะธรรมดา ถ้าเคยเคยดูคลิปก่อนหน้า ผมงัดยังงัดไม่ข้ามนะครับ เพราะคันอ่อนนะครับ วันนี้เอาคันแข็งมางัดนะครับ นี่ครับไซส์สวยเลยครับ โอ้โหปลาช่อนบินครับท่านผู้ชม เอาอยู่ด้วย นี่ครับ โอ้โห ปลาช่อนบินครับ กบยาง Fishing Easy เหมือนเดิมนะครับแม่ นี่ลงไปตีไม้สองไม้แดกเลยครับ รอบนี้ นี้เรามาเดิน เพาะกันเช้าๆนะครับ ถ้าเป็นสายๆนี่เด็กก็จะเยอะละ โอ้ ไม้สวย นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> ได้แล้ว โอ้โห ไซส์ <laughs> เคาะไปเคาะมาได้เฉย ครับ ไซส์ป๊อกปลาช่อนไซส์ป๊อกนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยแต่เราเอาไปปล่อยในบ่อเรานะ นี่ครับท่านผู้ชม อื้อหือ อื้อหือ อืม ใช่ ไซส์กำลัง เฮ้ย แต่มันเหมือนมัน อ้วนๆ ท้องมันกินอะไรเข้าไป นี่นะครับ กบยาง Fishing Easy นะครับ เต็มเลยนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ทางสั่งได้ทางเพจ Fishing Easy ได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวนี้เราปล่อยนะครับ